สวัสดีครับพี่น้องพ้องปายเบิดสุผู้สุคนนะครับมื้อนี้ก็มาพ้อกับบ่าวเตี้ย ชาแนลเด้อครับมื้อนี้บ่าวเตี้ยเดินทางมาทางลพบุรีนะครับเนาะมื้อนี้เนาะ บ่าวเตี้ยก็มารีวิวเส้นทางอีกเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ ถนนหนทางเป็นยังไง ทางลพบุรีดีหรือเปล่า มาดูกันครับพี่น้อง ทางนี้ก็จะเป็นซ้ายมือบ่าวเตี้ยนี่ก็จะเป็นเขาหัวโล้นนะครับเนาะพี่น้อง เขาหัวโล้นเด้อนี่ ทางพี่ นี่ก็จะขึ้นเขาขาดนะครับ ข้างหน้านี่ อีกไม่กี่นาทีแล้ว เช่นเคยครับ มากับซุปเปอร์ สู้ๆ ครับเพิ่นว่า ลูกพี่ใหญ่เพิ่นว่าสู้ๆ เพิ่นว่า ก็ขอฝากพี่ฝากน้องเหมือนกันเช่นเคยนะครับ ให้ขับรถมีความระมัดระวังด้วยความปลอดภัยของตัวเองนะครับเนาะ เพื่อดำรงชีวิต หาเลี้ยงลูกเลี้ยงปากเลี้ยงท้องตัวเอง อยู่ถนนหนทาง บ่าวเตี้ยขอฝากให้ดูแลกันนะครับเนาะ เส้นทางก็ให้มีน้ำใจนะครับ การมีน้ำใจขับรถนี่เป็นสิ่งที่มีคุณค่ามากนะครับ บ่ว่าจะเป็นรถเล็กรถใหญ่ก็แล้วแต่ บ่าวเตี้ยก็ให้มีความระมัดระวังก็แล้วกันนะครับ ครับ เส้นทางนี้นะครับเด้อ ถ้าหากว่าพี่น้องได้เดินทางมาเส้นนี้ก็เบิ่งตามป้ายจราจรหรือป้ายข้างทางที่บ่าวเตี้ยรีวิวไว้ตรงนี้เนาะครับเนาะ ลามาพ้อลาบยโสกะแวะนะครับตรงนี้ <coughs> อากาศดี แดดจักหน้อยครับมื้อนี้ ก็เข้ากับหน้าหนาวแหน่จักหน้อย มื้อเช้านี้บ่าวเตี้ยออกมาก็เดินทางออกมาก็ราวๆ 6 โมงกว่าๆ ก็เชิงจะมีหมอกแหน่นะครับ เส้นนี้ เส้นวังน้อยนะครับเนาะ อยู่ช่วงเส้นวังน้อย ข้างหน้านี่ก็จะเป็นป้ายดอกไส้เขาลพบุรีนะครับ แต่ว่าคันตรงไปก็ขึ้นเพชรบูรณ์ก็ นี่ครับ เบิ่งตามป้ายเส้นทางที่บ่าวเตี้ยรีวิวไว้นี่นะครับพี่น้องเนาะ ถ้าเป็นเส้นนี้ขึ้นพุ้นนะครับ ฮอดเป็นเพชรบูรณ์ ไปทางจังหวัดแพร่ จังหวัดลำพูน ลำปาง เชียงใหม่ เชียงรายได้เบิดครับเส้นนี้ หากว่าพี่น้องมาผ่านเส้นนี้ก็อาจจะเป็นคุ้นเคยคุ้นหูคุ้นตานะครับ เบิ่งจากเส้นทาง อันนี้ขาเข้านะครับ นี่ขาเข้ากรุงเทพฯ นะครับเนาะ ก็บ่มี ค่อนข้างจะบ่มีรถปานใด เพราะว่าหลังปีใหม่มานี่ก็รถเชิงจะเป็นห่างๆ นะครับเนาะ แต่ว่าก็เส้นทางการหาอยู่หากินในบนถนนสายหลักนี่ก็ บ่าวเตี้ยก็ขอฝากพี่ฝากน้องไว้ให้มีความระมัดระวังนะครับเนาะ การขับเคลื่อนไปมา ให้มีความใจเย็นๆนะครับเนาะ อย่าสิไปฮ้อน คันเกิดผิดพลาดขึ้นมาแล้วความเสียหายมันจะเกิดขึ้นอย่างใหญ่หลวงนะครับเนาะ ก็เงินทองก็จะได้มีการใช้จ่ายหลายขึ้นอีกก็เดือดร้อนนะครับ บ่ว่าแต่ตัวเองก็พี่น้องนำก็สิเดือดร้อนการเงินการทองการใช้จ่าย เพราะฉะนั้นบ่าวเตี้ยก็ขอฝากว่าให้พี่น้องบ้านเฮามีความระมัดระวังให้ค่อยๆไปค่อยๆเดินทางเนาะครับเนาะ ตอนนี้ติดไฟอยู่ครับติดไฟแดงเพิ่นว่า ด้านหน้าของบ่าวเตี้ยนี่ก็จะเป็นเขาขาดนะครับพี่น้อง เขาขาด ขึ้น ผ่านไปเพชรบูรณ์นะครับเนาะ ก็จะผ่านไปจักหน่อยนึงก็จะไปเจอ สามแยกนะครับสามแยกเขาชัยบาดาลนะครับ การสัญจรไปมานะครับก็ให้ ขับขี่ได้ ระมัดระวังนะครับผลเพิ่นเข้าโค้งไป ดี มาแล้ว การสัญจรไปมากะ คล่องตัวนะครับบ่รถบ่ค่อยหลายปานใด อันนี้ เส้นนี้เพิ่นมุ่งหน้ามาทางนั้นทางขวามือน่ะก็เพิ่นสิเข้ากรุงเทพเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้บ่าวเตี้ยก็จะเดินทางต่อนะครับหลังจากติดไฟแดงแล้วก็เขียวนะครับ ทุกท่านก็เดินทางนะครับ ขอให้พี่น้องโชคดี มีความปลอดภัยโชคหมานเงินทองปีใหม่มาแล้วก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา ความร่ำรวยจงเป็นของพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะรวมทั้งบ่าวเตี้ยนำ ก็ ขอให้ฝากพี่ฝากน้อง เดินทางมีความปลอดภัยนะครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่สายหลักมุ่งหน้าเข้า เพชรบูรณ์นะครับเนาะ อยู่บนเส้นทาง สายเอก ยังอยู่กับบ่าวเตี้ยอยู่ครับ เช่นเคยนะครับเนาะ การขับขี่ บรรยากาศดีกันครับพี่น้อง วันก่อนบ่าวเตี้ยก็ลงไปตั้งชุมพรนะครับ ถนนกับสามเลนกัน แบบนี้นะครับแต่ว่าให้ก็ดีกัน บรรยากาศก็ดี ทางนี้ ขึ้นมาทางเพชรบูรณ์นี่ ค่อนข้างจะออกหนาวๆเลยนะครับพี่น้อง เพราะว่ามัน มกราเนาะ มกราแล้วมันก็เริ่มหนาว เริ่มใบไม้ร่วงแล้วครับ ใบไม้ร่วงแล้วก็ถอดยอดออกมาใหม่ก็คือคนเฮาเลยนะครับ พอปีเก่าผ่านไปแล้วก็เริ่มใหม่เริ่มทำงานใหม่ สิ่งใดบ่ดีก็ให้ฝากไว้แล้วปีเก่านะครับเนาะ สิ่งไหนดีๆก็ให้พี่น้องรับไป พร้อมกับปีใหม่นะครับ เดินทาง เดือนแรกของปีนะครับ มกราคม มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 13 นะครับ มกราคม ปี 66ขอให้พี่น้องนะ เดินทางนะครับ ไปพร้อมกับบ่าวเตี้ย ให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเนาะ ขอบคุณครับ ฝั่งซ้ายมือนี่ก็ เป็นเขาหัวโล้น ทางหน้าบ่าวเตี้ยนี่จะขึ้นเขาขาดครับพี่น้อง ขึ้นเขาขาดเด้อ มาเบิ่งกัน เส้นนี้รถบรรทุกก็หลายกันนะครับ เพราะว่าจะบ่ว่าจะเป็นรถ บรรทุกอาหารรถพ่วงนะครับ และนี่จะเป็นคล้ายๆกับ โรงโม่หินนะครับฝั่งซ้ายมือบ่าวเตี้ยนี่ ฝั่งซ้ายมือบ่าวเตี้ยนี่จะเป็นโรงโม่หินนะครับฝั่งนี้ มาครับมาเบิ่งกัน การขึ้นเขาขาดครับพี่น้องอยู่ข้างหน้านี่ครับ ประมาณ300 เมตรครับ ข้างหน้านี้ มากันเมื่อมาดูกัน วิธีขึ้นเขาขาดกันครับ จะเป็นช่องทางแคบๆด้วยพี่น้อง แดนแค่สองเลนครับ ด้านหน้าของช่องแคบที่อยู่ทางหน้าที่แนมเห็นนี่ครับพี่น้องก็จะเป็น ช่องเขาขาดนะครับพี่น้องนี่ เขาขาดเพชรบูรณ์ขึ้นเขาถ้าไปผ่านพี่น้องทางใดขับรถผ่านเส้นนี้ก็ ต้องผ่านนั่นช่องทางนี้ครับช่องทางเขาขาดเลยนะครับเด้อ เห็นบ่ครับบรรยากาศข้างเขานี่ครับ ภูเขารอบด้าน ทางขวามือก็มีภูเขารอบด้านนะครับ ช่องกลางจะเป็นเขาขาดนะครับพี่น้อง ลูกพี่ใหญ่ว่าสู้ๆครับ นี่เขาขาดครับพี่น้องเบิ้งยะเบิ้งยะจ้าเลยครับเบิ้ง กันเก่งๆนี่ครับนี่เขาขาด แต่เป็นในหนังจีนก็จะเป็นด่านเยี่ยนเหมยครับเนี่ย ด่านเยี่ยนเหมยนะครับนี่ เบิ้งครับถ้าเบิ้งหนังจีนเด้อถ้าพี่น้องข้างในเบิ้งหนังจีนกับเบิ้งด่านเยี่ยนเหมยนะครับแปดเทพอสูรมังกรฟ้า เบิ้งไปเลยจะได้เห็นคล้ายๆกันกับเขาลูกนี่แหละครับ นี่แหละครับ เขาขาดครับ ทิ้งรถบรรทุก หัวอก10 ล้อครับหัวอก10 ล้อ ต้องเข้าใจกันครับ หัวอก10 ล้อ ตำนานของอาจารย์พรศักดิ์ส่องแสงเพลงเพิ่นบันทึกไว้จะทึกไว้นะครับเนาะ มาดูกันหัวอก10 ล้อ นี่ครับ ขึ้นเขาขาดวิทย์นะครับพี่น้อง ที่นี่ก็ มุ่งหน้าเข้า เพชรบูรณ์ครับ มาดูกัน อีกน้อย เอาละครับพี่น้องวันนี้สำหรับคลิปนี้บ่าวเตี้ยก็จะฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้นะครับว่าก็ ขอฝากพี่ฝากน้อง ไว้ ในอ้อมอกอ้อมแขนให้พี่น้อง ขับรถมีความระมัดระวังนะครับเนาะจากช่องบ่าวเตี้ย ชาแนล นะครับเนาะนี่ก็ ขอบ่าวเตี้ยก็สิขออำลาพาจากพี่น้องไปก่อน พบกันคลิปหน้านะครับเนาะสวัสดีครับ